สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของซินดีซีดานครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสื่อฝรั่งเศสเนี่ยก็โหมแล้วครับว่าซีดานเนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างใกล้ชิดนะครับผมถึงแม้ว่าจะมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยก็ตามนะครับผมสื่อดังครับก็กล่าวรายงานว่าซีดานเนี่ยมีความต้องการที่จะมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมและก็หวังว่าจะได้มาคุมแมนยูครับแต่อุปสรรคเดียวเลยครับของซีดานกับการคุมแมนยูนั่นก็คือภาษาครับเพราะว่าซีดานเนี่ยเป็นโค้ชที่ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษนะแต่ก็ว่ากันว่าแมนยูไม่ได้ขัดนะตรงนี้ครับเพราะว่ามีทางด้านฝ่ายเทคนิคฝ่ายอะไรของเขานั่นแหละครับผมที่ได้ภาษาฝรั่งเศสพร้อมเป็นล่ามให้นะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับซีดานเองก็มีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าแมนยูครับอาจจะไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนห่างจากทีมอันดับสี่ถึงสิบสามคะแนนด้วยกันครับทำให้อนาคตของเทนฮากนั้นไม่มั่นคงครับและประจวบเหมาะกับแมนยูก็อยากได้ซีดานครับทีมระดับแมนยูครับใครก็อยากจะมาลองใครก็อยากจะมาคุมครับแล้วก็ส่วนบินครับบินสื่อในเยอรมันเนี่ยก็ปฏิเสธข่าวออกมาด้วยนะครับว่าซีดานนั้นยังไม่ได้ทำข้อตกลงใดๆกับเสือใต้เลยครับนั่นก็เป็นทำให้ทางด้านน้ำหนักเอียงมาทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะมากกว่านะครับผมสำหรับซีดานครับที่ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับยังไม่ตอบรับคุมทีมใดอีกเลยนับตั้งแต่อำลาเรอัลมาดริดรอบสองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นครับแมนยูก็จะแต่งตั้งเจสันวิลค็อกครับถ้าวิลค็อกได้มาเป็นผู้อำนวยกีฬาฝ่ายเทคนิคของสโมสรแมนยูไม่แน่ครับซีดานอาจจะตามมาก็เป็นไปได้นะครับผมเป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับซินเนดีซีดานครับเด็กผีแฟนผีทุกคนชื่นชอบกันไหมล่ะครับถ้าชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรยังไงก็สามารถพูดคุยได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ